สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปีนี้นะครับผม ก็งวดที่แล้วใครหมานใครเฮงใครรวยกันบ้างนะครับผม ก็มาตามต่อครับในงวดนี้นะครับผมเป็น หวยที่ออกตรงกับวันพุธนะครับในงวดนี้นะครับผมวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หวยจะออกตรงกับข้างขึ้นนะครับผมแล้วก็ออกวันพุธนะครับ เดี๋ยวมาติดตามว่าจะมีตัวเลขตัวไหนนะครับในงวดที่แล้วก็เข้าเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเลขเด่นเลขวิ่งงวดที่แล้วผมให้ไปเก้านะครับ หวยออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับ ก็มาตามต่องวดนี้นะครับผม ว่างวดนี้จะมีตัวเลขอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ ชุดเดียวครับงวดนี้ก็เหมือนเคยก็คือสามตัวชุดเดียว แล้วก็สองตัวสี่ชุดนะครับผมแล้วก็เลขวิ่งหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ปีใหม่ปีนี้เริ่มต้นนะครับผมจะมีเลขเด่นเลขดังอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับชม ไปกันครับจะได้ไม่เสียเวลาครับผมว่านี่ครับจะได้ตัวไหนนะครับผม ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมผมก็หาแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ เป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชม ก็ได้ตัวนี้แล้วก็ลองไปซื้อลอตเตอรี่สักตัวสองตัวนะครับ เอาไปซื้อเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบสองใบนะครับผม จะได้มีโชคมีลาภนะครับปีใหม่นี้นะครับผม ก็ ใครได้ไปก็จะซื้อยังไงกันแล้วแต่วิธีของใครได้ไปนะครับว่าจะเล่นยังไงหาวิธีเล่นยังไงนะครับผมแต่ผมแนะนำให้เล่น รัฐบาลนะครับผมแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่สักใบสองใบนะครับผม จะได้มีโชคเกิดถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆเหมือนเขานะครับผมไปกันครับจะได้ไม่เสียเวลาครับผมไปเลย นี่นะครับผมของงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วผมให้ไปนะครับผม อ่าวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ งวดที่แล้วผมให้ไปนะครับก็คือ นี่ครับ เก้านะครับเลขเด่นคือเลขเก้านะครับผมก็เข้าเต็มๆครับ เลขวิ่งนี่เลขเด่นนี่เข้าหลายงวดแล้วครับเต็มๆงวดนี้ก็เต็มๆอีกแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูตามต่องวดนี้ครับว่าจะมีเลขเด่นตัวไหนนะครับผมไปกันเลยครับ นี่นะครับมาแล้วครับ เลขเด่นโอสายลุยในงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เลขเด่นในงวดนี้นะครับเน้นเลยนะครับสี่นะครับ เลขเด่นในงวดนี้ <coughs> เลขเด่นในงวดนี้นะครับเน้นเลยนะครับสี่นะครับผม ส่วนสามตัวนะครับชุดเดียวนะครับคือห้าเก้าสี่นะครับ ห้าเก้าสี่นะครับ มาดูตัวสองตัวเลยครับตัวสองตัวสี่แปด ส่วนตัวเด่นคือสี่เก้านะครับ ตัวเด่นสี่เก้านะครับผม ตัวรองห้าเก้านะครับตัวรองห้าเก้า ซื้อสี่เก้ากับห้าเก้านะครับงวดนี้นะครับผม แล้วก็นี่ครับสี่สาม งวดนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม ตัวเลขชุดเดียวนะครับสามตัวก็ชุดเดียวนะครับผม ก็นี่ครับ เน้นสี่เก้ากับห้าเก้านะครับผม ตัวเด่นก็คือตัวสี่เก้า ก็งวดนี้ก็ใครได้รับชมไปแล้วก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบสองใบนะครับผมเกิดจะมีโชคในปีใหม่นี้นะครับผม ของเดือนกุมภาพันธ์ต้นต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนนะครับตลอดปีและตลอดไปนะครับผมขอให้โชคดีทุกท่าน แล้วขอให้เฮงๆรวยๆเอาไปซื้อเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบสองใบนะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านสวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโดยการกดติดตามช่องโอสายลุยกดถูกใจกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม มีคลิปใหม่ก็จะได้รับชมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม